ที่เพื่อนเพื่อนเห็นอยู่นี่ครับ เป็น ไฟคาดหัวนะครับสองตัวใหม่กริบเลยนะครับ ที่เอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูวันนี้ครับก็อาจจะเป็น เป็นกรณีศึกษาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่คือเพื่อนๆลูกค้านะครับสั่งมานะสองตัวอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะเห็นไหมครับ สั่งในเน็ตมาสองตัวเนี่ยยังไม่ได้แกะ พลาสตมพลาสติกเลยนะของใหม่กริบเลยนะครับนะครับ อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ ส่วนอีกตัว เปิดติดปกตินะครับเป็นสองสีนะนะเป็นสีเหลืองกับสี ขาวแบบนี้นะครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้คือว่าแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำไมมันเกิดแบบนี้นะเพื่อนนะเกิดจากอะไรนะครับ ตอนแรกซื้อมาใช้ได้ลูกค้าว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน อ่า พอใช้คือของใหม่ใช่ไหมคือเราเราใช้แล้ว พอเวลาเราจะใช้งานจริงอ่ะที่จะออกไปข้างนอกหรือว่าเอาไปใช้งานจริงๆเขาก็จะเอามาชาร์จอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นไฟมาจากโรงงานถูกต้องไหมครับ ทีนี้เขาก็เสียบชาร์จนะครับ โดยใช้ที่ชาร์จของ ที่ให้มาในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับอย่างละตัวไอ้ตัวนี้คือของตัวนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับว่ามันมันแตกต่างอะไรกันตรงไหนไหมแทบจะไม่แตกต่างนะครับเพื่อนเห็นนะครับ ประเด็นของตัวนี้นะครับ ที่ผมจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูคือว่า สาเหตุที่เจ้าตัวนี้เสีย เป็นเพราะที่ชาร์จ นะครับ ไม่แน่ใจว่าทางร้านหยิบที่ชาร์จผิดหรือว่าเป็นขบวนการหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะ ที่ชาร์จแรงดันไฟเกินนะครับ เพื่อนจะสังเกตเห็นปึ๊บนี่ครับผมจะให้เพื่อนๆดูเลยนะ body มันเหมือนกันนะแต่มันต่างกันหัวเสียบนี่คือเสียบได้เหมือนกันเลยนะครับหัวเสียบก็เสียบได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ดูหรอกครับพอได้มาเขาก็เสียบเสียบเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับว่า จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับก่อนที่จะซ่อมเนาะ อันนี้คือตัวที่ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าที่ชาร์จเขาก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรนะครับอันนี้คือ เป็นสีเขียวนะฮะคือชาร์จ ชาร์จเป็นสีแดงอ่ะผมลองชาร์จดูที่ว่ามันมันมันเป็นสีแดงไหมนะครับ เห็นไหมเพื่อนครับชาร์จเป็นสีแดงนะครับ ชาร์จสีแดงเต็มสีเขียวตัดในตัวนะ มาวัดแรงดันไฟนะ เอาเจ้าตัวนี้มันมันรูเล็กเนี่ยโทษทีครับ รูเล็กมันจะเสียบไม่ได้ผมจะใช้ไขควงแล้วกันนะเพราะแกนบวกมันมิเตอร์ผมจะเสียบเข้าไปไม่ได้นะ อ่ะเพื่อนมาดูครับว่าทำไม แบตเตอรี่มันถึงเสียนะครับ ตัวนี้ สี่จุดสี่แปด เป็นโวลต์ลอยนะครับเป็นโวลต์ลอย คือเขาเต็มตัดในตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเป็นโวลต์ลอยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกตัวครับ อ่ามาดูเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วครับ ที่ทำให้เกิดปัญหานะครับ ทำให้มันเสียก็คือตัวนี้แล้วครับนี่ครับอ่าเพื่อนมาดูนะ เกิดอะไรขึ้นเสียบปั๊บเข้าไปเป็นสีแดงเลย เป็นสีแดงยังไม่พออ่านะ ผมจะเสียบแกนใน เอาตัวนี้เสียบเป็นแกนในก่อนนะครับอ่าเสียบเข้าไปแกนในคือบวกนะครับ รอบนอกคือลบอ่าเพื่อนวัดดูที่มิเตอร์นะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ ปั๊บห้าจุดสามเจ็ดเห็นไหมครับ และเป็นระบบชาร์จอย่างเดียวครับ ไม่เต็มตัดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยชาร์จอย่างเดียวไม่เต็มตัดนะ อ่าผมจะให้เพื่อนๆสังเกตดูว่ากรณีที่เราจะไปซื้อ หัวชาร์จสมมติว่าหัวชาร์จเราเสียเลย เราไปซื้อตามตลาดตลาดนัดอะไรก็แล้ว แต่ที่มันอาจจะเป็นสินค้ามือสองอะไรก็แล้วแต่นะครับ หนึ่ง ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับสองตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เขาจะเขียนแรงดันไฟมาบอกนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่านะ แต่ผมจะอ่านให้ดูนะครับ ไอตัวที่มันใช้ได้แล้วถูกต้องก็คือที่ชาร์จไฟหัวจะใช้แรงดันไฟอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ที่ผมวัดได้ สี่ กว่า สี่ เกินนะครับ อาจจะเป็นโวลต์ลอยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ รับแรงดันไฟได้ไม่เกินนั้นนะครับ จริงๆเราชาร์จ ห้า โวลต์ได้เหมือนกันครับ ชาร์จในการกระตุ้นคืออาจจะใช้ประมาณสัก นาที สองสาม นาทีประมาณนี้ครับ เรา เราก็ดูครับ พอแป๊บเดียวเราก็ถอดออกได้ครับ แต่ทีนี้คือ ลูกค้าก็ไม่รู้ไง ก็เนี่ยฮะ ห้าโวลต์เต็มๆนะเนี่ย แล้วก็วัดได้ห้า ห้าจุดกว่าด้วยครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้เสีย แล้วก็ชาร์จอย่างเดียวไม่ตัดด้วยนะครับอาทีนี้ข้อสังเกตเวลาเพื่อนๆไปซื้อ เพื่อนจะสังเกตไหมครับว่า เจ้าตัวเนี้ย มันมันไม่เชิงเป็นเขียว มันไม่เชิงเป็นขาวนะครับ มันจะออกขาวอมเขียวๆหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะ จะอมเขียวๆหน่อยหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้จะแดงอย่างเดียว แดงอย่างเดียวนี่คือว่ามัน only ครับ คือว่ามัน มันจะ คือหลอดไฟถ้าเกิดเราแกะออกมาก็เป็นแค่ขาไฟบวกลบนะครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้จะเป็นไฟ เป็นสามขานะครับ เป็นสามขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เวลาชาร์จก็จะเป็นสีแดง พอใกล้จะเต็มก็จะออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆเหลืองๆจนเป็นเขียวก็คือตัดไปนะครับ เวลาเพื่อนไปซื้อมือสองนะ แล้วก็ดูเรื่องของแรงดันไฟให้ดีนะครับ สี่จุดสอง เนาะ สี่จุดสอง ครับ เราใช้ ห้า โวลต์ก็ได้ครับ แต่ว่า เราต้องเสียบแป๊บเดียวครับ เสียบแป๊บเดียวไม่เกิน สองสาม นาทีหรอกครับ อย่าอย่าเกินนั้นนะครับ เพราะว่ามันเราไม่มีที่วัดไง ถ้าเกิดเรามี มิเตอร์ดิจิตอล วัดไปด้วยนี้ ก็ได้ครับ แล้วก็วัดที่ตัวฐานให้มันชาร์จ มิเตอร์ก็จะวิ่งวิ่งวิ่งพอได้ประมาณสัก สี่โวลต์หน่อยๆ แล้วก็เอาออกกรณีที่เราใช้ ห้า โวลต์นะเพื่อนนะ เอาเรามาดูนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะ ชาร์จทีเดียวเสียเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เปิดไม่ติดเลย ชาร์จก็ไม่เข้านะครับ ผมชาร์จ ชาร์จ เอา สี่จุดสอง โวลต์ก็ชาร์จไม่เข้าเลยครับ เพราะว่าแบตมันเสียไปแล้วนะ อ่าทีนี้ มันมีผลอะไรไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะอะไรนะเพื่อนนะก็มาซ่อมกับพร้อมกับเพื่อนๆเลยครับเนี่ย มาดูครับว่ามัน มันมีอะไรเสียบ้างนะครับมันเป็น เสียที่แบตหรือว่าเสียที่วงจรอะไรต่างๆไหมแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ กดเปลี่ยนไฟเฉยๆนะเพื่อนนะเป็นไฟสีขาวกับสีเหลืองครับไม่ได้มี หน้าจออะไรพิเศษพอลูกค้าเขาใช้แค่ว่า ไปจับสัตว์แถวแถวบ้านแล้วก็ใช้ในการส่องสว่างจับสัตว์มันก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับหน้าสีเหลืองเวลาเรายิงไปตาม หญ้าตามอะไรอย่างนี้มันก็จะ เกิด สะท้อนของของตาสัตว์นะครับนี่นะครับ โอ้สองก้อนเลยนะ สองก้อนแท้หรือเปล่าล่ะ มาดูกันอีกครับ นะอันนี้เพิ่งแกะกับเพื่อนๆแล้วนะ โอ้โหสองก้อนเทียมนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับเห็นไหมครับ บอร์ดไม่มีอะไรครับเพื่อนครับ บอร์ดเป็นแค่ อ่า เป็นบอร์ดแค่ตัว ปุ่มเปิดปิด สล็อตในการชาร์จนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็สายไฟที่โยงไปในส่วนของ หลอดไฟสองหลอดนะครับแล้วก็ เป็นสายแบตเตอรี่ลงนะครับ นี่นะครับเพื่อนครับก็เป็นในลักษณะอย่างนี้นะ เอาละ เราผมจะมาวัด อันนี้ผมเสียบเสียบหัวแรงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะซ่อมอ่ะตัวผ่าน อ่ะเอาเก็บไปก่อนครับตัวผ่านทีนี้มาดู ตัวที่มีปัญหาก่อนนะครับ นี่ครับสีดำคือลบสีน้ำเงินคือบวกนะมาวัดดูครับ นี่ครับเพื่อนนะครับก็วัดตั้งไปที่ ดี ซี ยี่สิบโวลต์ครับ นี่ครับ ไฟ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ประมาณสัก สอง สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเงี้ยเขาก็จะไม่ทำงานแล้วนะหลอดในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนจะสังเกตว่าแบตยังก็มีไฟหนึ่งโวลต์กว่าเห็นไหมว่าเขาจะไม่ทำงานนะ เห็นนะครับเพื่อนครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ เราก็จะแกะแบตออกไปครับเพื่อนครับ เนี่ยแกะแบตออกไปนะ นี่เขาใช้เป็น เขาใช้เป็นแบบว่าหนีบพันมาเลยนะเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ในการสั่ง ออนไลน์มานะสีน้ำเงินคือบวกนั่นเพื่อนนะจำด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้อันนี้เชื่อมอยู่นะเพื่อนนะ อันนี้เชื่อมติดอยู่นะแต่ว่า ก็เป็นในลักษณะนี้นะโอเคไม่เป็นไร ผมดึงไปเลยครับเห็นไปนะ เออ แพ็คสองก้อนแต่ให้มาแค่ก้อนเดียวนะ เอ่อ ยังไงนี่ล่ะ ก็ผมผมจะใส่เป็น หนึ่งก้อนนะเพื่อนๆนะ สาเหตุที่ใส่เป็นหนึ่งก้อนเพราะว่า ลูกค้าเขาซื้อมา แล้วเขาก็ไม่อยากจะเพิ่มอะไรที่มัน แค่ส่องสว่างธรรมดาอันนี้คืออันนี้คือ เราซ่อมตามความต้องการของลูกค้านะนะ ถ้าเกิดเป็น ตัวผมใช้เองผมก็จะใส่สองก้อนนะ แต่ทีนี้คือลูกค้าลงทุนตัวนี้มาแล้วไงก็ไม่อยากจะทิ้งนะครับ อันนี้เป็นแบตที่ผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับ สามจุดหกแปด นะ ดูตัวนี้สิเท่าไหร่ผมจะเอาตัวที่โวลต์เยอะให้ลูกค้านะครับอันนี้ สามจุดเจ็ด นะ นี่คือเป็นแบตที่ทิ้งไว้นานนะครับก็ยังไม่ได้ชาร์จออก สามจุดเจ็ด ครับ สองตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ ผมจะแตะในลักษณะนี้นะให้เพื่อนๆดูนะ ประมาณสัก สามจุดเจ็ด จะเป็นยังไงเพื่อนเห็นไหมครับว่ามัน มันเริ่มติดแล้วครับ เห็นไหมครับ กดอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับติดแล้วครับนะครับ สว่างแล้วครับ นี่คือปิดนะครับกดอีกทีนึงเนี่ยเปิดแล้วครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนครับอันนี้คือตัวที่ผมจะใส่นะครับสำหรับเพื่อนที่จะ เปลี่ยนแบตเองก็ไม่ได้ยากอะไรครับเพื่อนครับ สิ่งที่สำคัญแล้วไฟฉายตัวนี้มัน มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพื่อนครับ ง่ายๆเลยครับเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยนะ นี่ครับเพื่อนครับ การเปลี่ยนแบตก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็ให้ เราขูดขูด สารที่มันเคลือบหัวออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่ติดนะเพื่อนนะเราจะใช้หัวแรงมาเชื่อมเลยไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ ขั้วเล็กนี่คือขั้วบวกครับ ขั้วใหญ่นี่คือ ขั้วลบนะครับ อ่ะบวกสีน้ำเงินเราใส่เข้าไปนะเพื่อนนะบวกสีน้ำเงินนะครับ อ่ะไปน้ำยานิดนึงนะครับ นี่ครับ หัวแรงนี้ก็ทำขึ้นมาเองกันเพื่อนครับรู้สึกผมจะทำไว้ในคลิปของ ช่องของเอกสารพัดจุดๆเอากลับเข้าไปดูได้นะครับ ทำเองพันเองเลยครับอยากให้ร้อนแค่ไหนนะครับ ก็ซื้อมาจากร้านยี่สิบนะเพื่อนนะหัวแรงนะมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับเราต้องมา พัน ขดลวด เพิ่มเติมนะครับส่วนเพื่อนๆที่จะ อยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ กลับเข้าไปดูได้นะครับในช่องของ เอกสารพัดจุดๆนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะลงในช่องของเอกสวิตนะครับเพื่อนครับสำหรับการ ซ่อม ไฟคาดหัวนะครับเพื่อนนะ ก็ดูได้ทั้งสองช่องครับ ช่องของเอกสวิตก็ ทยอยลงคลิปสาระสำคัญนะครับงานซ่อมงานทดลองงาน DIY นะเพื่อนนะ ก็ กลับเข้ามาดูได้ครับ แป๊บเดียวครับร้อนไม่ต้องกลัวครับ ทำเองใช้เองได้ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปของ เอกสวิตครับก็ฝาก เอฟ ซี ครับกดติดตามด้วยนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับพวกงาน ซ่อม เครื่องมือก็คือทำ ปืนยิงกาวนะครับเพื่อนครับ อยากให้ร้อนแค่ไหนก็จับใส่เข้าไปได้เหมือนกันครับสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้ปืนยิงกาวนะครับ นี่ครับ ทำอะไรยังไงนะครับกลับเข้ามาดูได้ครับ ร้อนแป๊บเดียวครับเสียบไม่ถึง กี่นาทีก็ร้อนแล้วครับ นี่ครับ โอ้โทษทีครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จกันเพื่อนครับนี่ครับประเด็นมันก็คืออยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ชาร์จครั้งเดียวเสียหรือว่าอะไรยังไงนะมันเกี่ยวกับว่าตัวอุปกรณ์นะที่เขาให้มานะไม่ได้ อาจจะหยิบผิดหรือเปล่านะผมว่าไม่แน่ใจนะหรือว่ากระบวนการผลิตอะไรเขาผิดมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ เขาเขียนที่ตัวอะแดปเตอร์ชัดเจนครับว่าเป็นห้าโวลต์นะครับนี่ครับก็เสร็จครับนะครับนี่ครับ นี่ครับ การเชื่อมกับการเอามือแตะต่างกันเลยนะครับ สว่างกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ปิดฝา ประกอบอ่ะผมจะยังไม่ประกอบก็ได้ครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จเอาตัวที่มัน แรงดัน สี่จุดสอง ชาร์จนะครับ ว่าจะเป็นสีแดงไหมนะครับไปดูนะ มองเห็นไหมนี่ครับ ก็เสียบชาร์จเลยครับเพื่อนครับ ปั๊บเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ทิ้งไว้ได้เลยครับนี่ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะ ลดแรงดันจาก ห้าโวลต์ให้ลูกค้านะครับให้มันเหลือ สี่จุดสอง นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเพื่อนๆครับก็กดติดตามช่องของเอกสวิตไว้ครับ นะครับก็ ผมก็จะทำ ลดแรงดันโดยใช้ค่า R นะครับคราวที่แล้ว ผมทำการลดแรงดันของไดโอดไปแล้วนะเดี๋ยวตัวนี้จะทำเป็นการลดแรงดันโดยใช้ค่า R นั้นไปนะก็ กดติดตามไหมครับว่า ทำยังไงสูตรอะไรแบบไหนยังไงนั้นเพื่อนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ